นี่เป็นสูตรสมบูรณ์แบบของผมต้องมีแบบนี้ครับผม โรยพริกน้ำปลา ขาดไม่ได้เลยนี่ซอสพริก การบินไทย อ๋อหมูกรอบไหม น่ากินมากครับ พี่เพิ่นมีกระเพาะปลาเลยครับผมกระเพาะปลางามมากเลยนะมาเลยร้านถ้วยครับผม กระเพาะปลาตัวเบิ่มเลยคุณ บรรยากาศโปร่งโล่งสบาย ผัดไทยห่อหมก หมกหยัง ใส่หมูกรอบลงไปก่อนเพื่อความเผ็ดแซ่บ แบบก็ครับ ที่ซอสหน่อย น่ากินนะครับผม เดี๋ยวจะมาขอน้ำซุปแม่ค้าครับวันนี้ เติมไข่เป็ดลงไป
ใส่ก๋วยน้ำก๋วยเตี๋ยว
ลองน้ำซุป นี่ ซุปก๋วยเตี๋ยวเลย นะครับพอแล้ว นะครับโอ้โหน่ากินมากเลย เดี๋ยวเราจะมาทำ2เวอร์ชันนะครับนี่ เป็นไงล่ะ เวอร์ชันที่2เราจะมีเฮ็ดเป็ดกะเพราปลากระป๋องไหมครับผม นี่
เจ๊มัน ซื้อข้าวกล้องให้แม่แล้วบางอย่าง
แล้วก็เอาใบกะเพรามาโปะหน่อย จะเป็น
ไป
รับรองว่าแซ่บมากหมายมหาศาล ใบกะเพรามาใส่เป็นกะเพราปลากระป๋องเลยเอาให้อืดสวยงาม นี่ครับ สุดเลย เป็นกะเพราปลากระป๋องอัตโนมัติ นี่เป็นสูตรสมบูรณ์แบบของผมต้องมีแบบนี้ครับผม โรยพริกน้ำปลา มันจะเป็นแบบกะเพราปลากระป๋องแบบพริกน้ำปลาหอมๆเลยครับผม ขาดไม่ได้เลยนี่ซอสพริก สวัสดีครับผมโอ้โห อยากให้รู้เลยว่าสุดยอดมากครับผม ไข่ดาวขึ้นมาบางหน่อย ลองกะเพราหมูกรอบแบบ กะเพราหมูกรอบแต่ง แต่คำแรกเราจะเอาปลากระป๋องครับผม กะเพราปลากระป๋องแบบแต่ง หมูกรอบด้วย โอ้ย ปลา หอม <coughs> เผ็ดพริกแห้งครับผม สุดเลยเข้ากันมากๆเลย เหมือนกะเพราปลากระป๋องเป๊ะเลยครับผม เพราะพี่เพื่อนนั่นผัดอัน หอมใหญ่ไปให้บักหลายเลยครับพี่ เอามาคลุกกันได้เลย แต่ที่เด็ดกับกะเพรา หอมรุนแรงนะครับ แล้วก็ หมูกรอบงามมาก เดี๋ยวให้ดูครับชิ้นหมูกรอบ ครับหมูกรอบแบบ <coughs> อย่างงาม ใบกะเพรามาโปะ หอมใหญ่ ปลากระป๋องชิ้นนี้แบบ ชิ้นใหญ่ แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาล ลองน้ำซุปหน่อยครับผม ลองน้ำซุปแต่ง เสียงกำลังได้ที่เลย ไข่ดองน้ำซุปมา อุ้ย ตรงนี้ยังไม่ละลายเลยเครื่องปรุง มาครับ เข้มข้นกลมกล่อม เส้นมีหมองกรอบหมองบ่กรอบครับผม เห็นไข่ ครับ แซ่บมาก <coughs> ดูคำนี้ครับ ปลาป๋อง หมูกรอบ Perfect หมูกรอบเป็นน้ำบวน ดูครับ ชิ้นงามขนาดไหน ตรงกลางเขายังร้อนๆ ได้แต่อื้อหืออื้อหือ มาครับมี หมูกรอบมาม่าด้วย เวเท่าหน่อย โอ้โหยังเป็นยางอยู่ ครับ ดิบๆนี่แหละ แต่น้ำบัวนี่เลยครับกลายเป็น กะเพราปลากระป๋องเป็นอัตโนมัติเลยนะ มันจะละชิ้นนะครับผม ว้าว ผมเป็นไอเทมเด็กหอแล้วพกมาม่าไข่ปลากระป๋อง เขาทุกร้านทุกมือนี่ แต่ไม่ได้วันพกเขาป้าครับผม เบามาก คิดถึงหมูกรอบขั้นสุด ต้องร้านถ้วยครับ สุดยอดมาก อาหารมาแข็งยากครับผม หมูกรอบ คุณผักคุณเรา ปลอดภัยครับ ไปแล้วครับผม สุดยอด very good นะครับ